Hello guys.
ผมย้ายเข้ามาอยู่เมืองนี้ครั้งแรก เมืองนี้มีชื่อว่าโพลีซิตี้ นี่คือครั้งแรกของผมที่ย้ายเข้ามาอยู่เมืองนี้ หวังว่าผมจะไม่ขับรถชนใครนะครับ
ฉันมีภารกิจใหม่ให้นายทำ ไปขโมยตัวอย่างไวรัสโคโรน่ามาซะ
ฮัลโหลครับบอส ผมหาสถานที่เก็บโควิดเจอแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปวันพรุ่งนี้ ตอนสามทุ่ม ผมจะพาคู่หูไปด้วยหนึ่งคน แล้วเจอกันนะครับบอส ผมรับรองว่าผมจะทำงานได้สำเร็จ ขอบคุณครับ หยุดนะ นี่คือการปล้น
ไม่มีเงิน มีแต่ลูกปืน
ปิดแล้วนะครับ เป็นอะไรมา ไม่ได้เป็นอะไรมาขโมยโคโรน่า
พวกมันรู้ตัวแล้วต้องรีบหนีเร็ว
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
เฮ้ยเลโก้
วัยรุ่นวัยรุ่นทำไรวัยรุ่นทำไรวัยรุ่น
เลโก้ทำอะไรอะเลโก้ทำอะไรอะทำไมขับรถไม่ได้วะเฮ้ย
วัยรุ่นอยู่ไหนวะ ข่มขืน
เลโก้ข่มขืน
อะไรอ่ะ
ทำไมอายุเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่เข้าใจนะเว้ยว่าอยาก roleplay แต่ว่ามันเกินไปปะวะเฮ้ย
บ้านไหนวะ
เฮ้ยเลโก้ข่มขืนไม่จริงสักหลังอะมุก
อ่าไม่เจอเลยพี่จะร้องไห้แล้ว
ข่มขืนในเหมืองมาวะ
ชื่ออะไรวะ
เสร็จละโอ้โหข่มขืนสองวินาทีเสร็จข่มขืนไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยแล้วเอ็ม
พี่เขาไม่เปิดบ้านพี่เขาล็อกบ้านเรียบร้อย
ใคร ใคร เจอแล้วเหรอ เจอยัง
เฮ้ย เจอละ
เฮ้ย
วัยรุ่นขับรถหนี วัยรุ่นขับรถหนีมันออกไปแล้วพี่มันมันขับรถไปแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยขอกำลังเสริมฮัลโหลฮัลโหล
พี่ตามไปแล้ว กำลังเสือ อะไรวะเนี่ย
ไปเร็วมุก
ไปไหนแล้วพี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่เปล่านี่
พี่ดูเอา นี่ปะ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 
อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ผู้หญิงผู้หญิงไม่ต้องผู้หญิงต้องผู้หญิง
นี่ปะ ถ้าผู้ชายเมื่อกี้ไม่วิ่งออกมาแล้วพี่
หายไปละชิบหายละ รถเปิดไซเรนได้ไหมวะ
ฮัมวีพี่
ฮัมวี่มันก็ควรจะมีไซเรนนะมุกบางคันอ่ะ เฮ้ยสกัดจับแล้ว พี่หมอพี่หมอ
อะไรครับ
งงเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ข่มขืน เฮ้ยข่มขืน มุกบนรถสีน้ำเงิน
จริงเหรอ
เออรถสีน้ำเงิน มาเร็วอ้าวออกเลย ออกเลยมุก ออกเลย
โคตรบ้า
อย่าอย่าไปทำมันเยี่ยงอย่างนะครับเด็กๆนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับ
โคตรบ้า
ไหนๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอคุยกันท้ายคลิปหน่อยครับ คือคลิปเนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากช่องหนึ่งนะครับใน YouTube ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับนั่นก็คือช่องฟูบูนะครับอันนี้ก็เป็นช่องที่ปั่นมาสมควรเลยนะครับผมเคยแชร์คลิปเขาอยู่ประมาณรอบสองรอบมั้งแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือรูเบนซิมนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจอีกต่อหนึ่งของฟูบูอีกทีนึงนะครับก็ จริงๆเนี่ยผมชอบทั้งสองช่องเลยแต่ผมไม่เคยเห็นคนไทยทำแนวนี้เลยยกเว้นฟูบูนะครับหรือว่าอาจจะมีคนอื่นอีกแต่ผมไม่เห็นนะครับซึ่งนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ทำเพราะว่าเออคนไทยมันทำน้อยก็เลยมาทำดีกว่านะครับเพราะว่า มันมันน่าสนใจครับคุณผู้ชมแบบการที่เราแบบตัดเยอะๆแทนที่จะแบบอัดคลิปเสร็จปุ๊บตัดน้อยๆแล้วเอาไปลงแล้วได้ยอดวิวเยอะแล้วลองทำงี้แบบตั้งใจทำดูเหมือนแบบเราทำงานสักงานหนึ่งเพื่อให้มันคุ้มกับค่าแรงเราไม่ใช่แบบ ไปตัด อะไรตลกๆหรือว่าแบบ อัดคลิปเสร็จปุ๊บ ตัดแค่แบบ สองฉากสามฉากอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่เพลงไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลยแล้วไปลงเลยเงี้ยมันก็ แล้วมันได้วิวเยอะมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมก็คือมันรู้สึกเหมือนทำให้ผมละอายใจในตัวเองว่าแบบ เออยังมันยังมีคนที่ทำอย่างเงี้ยแล้วมันได้วิวเยอะอยู่นะแต่ผมไม่ได้พูดพาดพิงถึงใครนะผมพูดเฉยๆว่าแบบ ถ้าทำอะไรง่ายๆแล้วมันได้เงินเยอะผมลองทำอะไรยากๆแล้วมันได้เงินบ้างอยากรู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงคือช่องใน เออคือคลิปในช่องผมอะแต่ละคลิปมันแบบ มันแป๊บเดียวอะอ่ะปะอ่าพูดไงดีอัดคลิปแปดนาทีเสร็จปุ๊บ ตัด เอาลงเลย แต่นี่คือผมใช้เวลาทำสองวันเลยนะ ทั้งการเก็บ footage การอัดคลิป การตัดใหม่ แล้วก็ไปถ่ายใหม่อีก คือเหตุการณ์ทั้งหมดในคลิปมันเกิดขึ้นแบบ random หมดเลยนะ ผมไม่ได้ ตั้งฉากหรืออะไรสักอย่างเลยนะ ทั้งหมดมันที่มันเกิดขึ้นในคลิปเนี่ย มันสุ่มหมดเลยนะ แม้กระทั่งไอ้โคโรนาที่ผมไปอัดนี่ผม ผมเพิ่งคิดได้เลยนะ แล้วก็แบบก็ไปอัดทีหลังว่าแบบเออต้องให้มันมี story นะ ไม่ใช่อยู่ คือคือตอนแรกผมเดินเข้าไปขโมยโคโรนาไม่ได้คิดอะไรในหัวเลยอะเข้าใจไหมแบบได้โคโรนามาแล้วไปไล่ฉีดอย่างเงี้ย แล้วพอหลังๆมาแบบเออให้มันดูมีเนื้อเรื่องหน่อยก็น่าจะโอเคอะไรทำนองเนี้ยครับ